บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 27 เดือนพฤษภาคมในหัวข้อเรื่อง เจริญเติบโตอีกครั้ง และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏในพระธรรมอพยพบทที่ 1ข้อที่ 6 ถึงข้อ 14 นะครับ พระธรรมอพยพบทที่ 1 ข้อที่ 6 ถึงข้อ 14 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ต่อมาโยเซฟกับพี่ชาย และน้องชายทั้งบรรดาคนสมัยนั้นถึงแก่ความตายหมด ฝ่ายเชื้อสายอิสราเอลมีบุตรหลานมากและเพิ่มจำนวนขึ้นมาก พวกเขาทวีมากขึ้นและมีกำลังมากทีเดียว แพร่หลายไปจนเต็มเมืองนั้น มีกษัตริย์องค์ใหม่ขึ้นครองราชสมบัติในประเทศอียิปต์ พระองค์มิได้ทรงรู้จักกับโยเซฟ พระองค์ทรงประกาศแก่ชนชาติของพระองค์ว่า ดูเถิด คนอิสราเอลมีมากเกินไป และมีกำลังยิ่งกว่าเราอีก มาเถิด ให้เราหาอุบายปราบพวกนี้ มิฉะนั้น เขาจะทวีมากขึ้น แล้วถ้าเกิดสงครามขึ้นเมื่อใด ชนชาตินี้ จะสมทบกับพวกข้าศึกของเราสู้รบกับเรา แล้วจะยกออกไปจากอาณาจักร เหตุฉะนั้นเขาจึงตั้งนายงานเกณฑ์ให้คนอิสราเอลทำการงานตรากตรำและเขาทั้งหลายสร้างหัวเมืองเก็บราชสมบัติของฟาโรห์คือ เมืองปิทม และเมืองราอัมเสส แต่ยิ่งถูกเบียดเบียนมากเท่าไหร่ชนชาติอิสราเอลก็ยิ่งทวีมากขึ้น และยิ่งแพร่หลายออกไป ชาวอียิปต์ก็คลั่นคล้ามต่อชนชาติอิสราเอล จึงบังคับชนชาติอิสราเอลให้ทำงานหนัก ทำให้ชีวิตของเขาขมขื่นเพราะงานหนักที่เขากระทำนั้น เช่นทำปูนสอทำอิฐ และทำงานต่างๆที่ทุ่งนา เขาถูกบังคับให้ทำงานหนักทุกชนิด คุณผู้ฟังครับ เมื่อมีแสงอาทิตย์แล้วก็น้ำเพียงพอ ดอกไม้ป่าหลากสีสันจะปกคลุมไปทั่วพื้นที่ต่างๆในแคลิฟอร์เนีย อย่างเช่น แอนทิโลปแวลลีย์และภูเขาฟิกูโรอา แต่เกิดอะไรขึ้นเมื่อเจอกับความแห้งแล้ง นักวิทยาศาสตร์พบว่าดอกไม้ป่าบางชนิดจะเก็บเมล็ดจำนวนมากไว้ใต้ดินแทนที่จะปล่อยให้มันโผล่ออกมาเหนือดิน และเบ่งบานหลังจากฤดูที่แห้งแล้งผ่านพ้นไปพวกมันจะใช้เมล็ดที่เก็บไว้เพื่อเจริญเติบโตขึ้นอีกครั้ง และเช่นเดียวกันคุณผู้ฟังครับชนชาติอิสราเอลโบราณรุ่งเรืองในแผ่นดินอียิปต์ แม้สภาพแวดล้อมจะโหดร้ายนะครับนายทาสบังคับให้พวกเขาทำงานในทุ่งและผลิตก้อนอิฐ ผู้ปกครองที่ไร้ความปราณีต้องการให้พวกเขาสร้างเมืองให้กับฟาโรห์กษัตริย์อียิปต์พยายามแม้กระทั่งสังหารเด็กทารกเพื่อที่จะลดจำนวนประชากร แต่เพราะพระเจ้าทรงค้ำจุนพวกเขา ยิ่งถูกเบียดเบียนมากเท่าไหร่ชนชาติอิสราเอลก็ยิ่งทวีมากขึ้นและยิ่งแพร่หลายออกไป นะครับผู้เชี่ยวชาญพระคัมภีร์หลายคนประเมินว่าประชากรอิสราเอลทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายและเด็กมีจำนวนถึง2ล้านคนหรืออาจจะมากกว่านั้น ในช่วงเวลาที่อยู่ในอียิปต์ คุณผู้ฟังครับ พระเจ้าผู้ทรงคุ้มครองคนของพระองค์ในเวลานั้น ก็ยังทรงค้ำจุนเราในวันนี้ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับพระเจ้าทรงช่วยเราได้ในทุกสภาพแวดล้อมเราอาจจะมีความกังวลว่าจะอยู่รอดผ่านอีกฤดูกาลได้อย่างไร แต่พระคัมภีร์ย้ำกับเราว่าพระเจ้าผู้ทรงตกแต่งหญ้าที่ทุ่งนาอย่างนั้น ซึ่งเป็นอยู่วันนี้และรุ่งขึ้นต้องทิ้งในเตาไฟ จะทรงเลี้ยงดูเราได้อย่างแน่นอน ขอให้เราได้มีความเชื่อและความไว้วางใจในพระองค์ คุณผู้ฟังครับ ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดใคร่ครวญนะครับว่า เพราะอะไรการวางใจพระเจ้าในฤดูที่แห้งแล้ง จึงเป็นเรื่องยาก นะครับ และพระเจ้าทรงเลี้ยงดูคุณอย่างไรในอดีตและเรื่องราวความสัตย์ซื่อของพระองค์จะหนุนใจคนที่คุณรู้จักได้อย่างไร และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับ ช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า บางครั้งการสู้ต่อไปเป็นเรื่องยากเหลือเกิน ขอทรงประทานสิ่งจำเป็นแก่ข้าพระองค์ในวันนี้ และขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้ฟันฝ่าไปได้ด้วยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณฟังท่านใดนะครับที่มีความประสงค์ต้องการสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวันเพื่อติดต่อขอรับหนังสือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวันนะครับทางทีมงานของเราก็จัดส่งมอบให้กับทุกท่านนะครับและทั้งสิ้นนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นะครับติดต่อผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝ หัวหมากกรุงเทพ10243คุณฟังสามารถที่จะสมัครผ่านเว็บไซต์ของทางภารกิจได้นะครับที่ www.thaiodb.org และก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับผู้ที่ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 718 5166-7 02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวัน ผมสันทัดพร้อมทีมงานลาไปก่อนและพบกันใหม่ในวันต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
พระองค์ทรงนำ พวกเราเดินตาม ร้องเพลงสรรเสริญ ด้วยใจชื่นบาน วางใจพระองค์ทรงนำ วางใจพระองค์นิรันดร์ พระองค์เป็นแสงในยามมืดมิด เป็นที่กำบัง ให้เราพักพิง วางใจพระองค์ทรงนำ วางใจพระองค์นิรันดร์ เราขอถวาย หมดใจของเรา ในความทุกข์ยากพระองค์นำเรา วางใจพระองค์ทรงนำ ว วางใจพระองค์นิรันดร์ พระองค์ทรงฤทธิ์ เมื่อเราอ่อนแอ ในวันท้อแท้ ประทานแรงใหม่ วางใจพระองค์ทรงนำ วางใจพระองค์นิรันดร์ ด้วย รักพระองค์ยอมตาย ด้วยรักพระองค์ไถ่เรา ด้วยรักเราร้องสรรเสริญ วางใจพระองค์ทรงนำ วางใจพระองค์นิรันดร์ ด้วยรักพระองค์ยอมตาย ด้วยความรักพระองค์ไถ่เรา ด้วยรักเราร้องสรรเสริญ วางใจพระองค์ ด้วยรักพระองค์ยอมตาย ด้วยความรักพระองค์ไถ่เรา ด้วยรักเราร้องสรรเสริญ วางใจพระองค์ทรงนำ วางใจพระองค์ นิรันดร์